ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โลกแห่งความหรูหราเหนือระดับ นี่คือ BYD SHARK หก รุ่นปี สองพันยี่สิบหก สีแดงสุดพิเศษรถยนต์ที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อสะท้อนความงดงาม ความทรงพลังและความเป็นเอกลักษณ์ที่ไม่มีใครสามารถเทียบได้ บรรยายบรรยากาศโชว์รูม ภายในโชว์รูมสุดหรูพื้นหินอ่อนสีขาวมันวาวสะท้อนประกายแสงไฟระดับ VIP ทุกมุมมองดูราวกับงานศิลป์ระดับโลก แสงไฟสปอตไลท์ที่ตกกระทบกับตัวถังสีแดงสดของ BYD SHARK หก ทำให้ทุกเส้นสายทุกโค้งเว้าถูกขับเน้นออกมาอย่างสมบูรณ์แบบ ดังงานประติมากรรมแห่งอนาคต ดีไซน์ภายนอก เส้นสายตัวถังถูกออกแบบอย่างมีพลังและสง่างาม กระจังหน้าโฉบเฉี่ยวไฟหน้าเลดอัจฉริยะส่องสว่างดั่งดวงดาวยามค่ำคืน สีแดงสดที่เคลือบด้วยเทคโนโลยี Ultra เอช ดี Reflection ทำให้รถคันนี้เปล่งประกายราวกับอัญมณีล้ำค่า ทุกการเคลื่อนไหวสะท้อนความเหนือระดับและความมั่นใจที่ไม่เหมือนใคร มุมมองด้านข้าง เมื่อมองจากด้านข้างคุณจะสัมผัสได้ถึงความสง่างามที่ผสานกับพลัง รถคันนี้ถูกออกแบบให้มีเส้นสายที่ลื่นไหล รองรับอากาศพลศาสตร์ขั้นสูงล้ออัลลอยขนาดใหญ่ดีไซน์พิเศษสะท้อนความแข็งแกร่งและทันสมัย ทุกมุมมองคือตัวแทนของความสมบูรณ์แบบที่แท้จริง มุมมองด้านหลัง ไฟท้ายเลดดีไซน์ล้ำอนาคตส่องสว่างเสมือนร่องรอยแห่งพลัง ความโค้งมนของด้านหลังแสดงถึงความแข็งแรงแต่แฝงไปด้วยความหรูหรา เส้นแสงที่วิ่งผ่านตัวรถเมื่อสะท้อนกับพื้นหินอ่อนยิ่งตอกย้ำถึงความเป็น VIP Masterpiece ภายในห้องโดยสาร ก้าวเข้าสู่ภายในคุณจะถูกโอบล้อมด้วยความหรูหราเหนือระดับ เบาะหนังแท้ระดับพรีเมียมถูกตัดเย็บอย่างประณีต ระบบ Ambient Light เปล่งประกายรอบห้องโดยสารเสมือนคุณกำลังนั่งอยู่ในเล้าระดับ เจ็ด ดาวหน้าจอดิจิทัลขนาดใหญ่รองรับระบบอัจฉริยะทุกฟังก์ชัน พวงมาลัยดีไซน์ล้ำอนาคตสะท้อนบุคลิกผู้นำที่แตกต่าง เทคโนโลยี BYD SHARK หก มาพร้อมระบบขับเคลื่อนอัจฉริยะรุ่นใหม่ล่าสุด ใช้พลังงานไฟฟ้าผสานกับสมรรถนะขั้นสูง สามารถเร่งความเร็วได้อย่างนุ่มนวลแต่ทรงพลัง เทคโนโลยี เอ ไอ Driver Assist ช่วยเพิ่มความปลอดภัยและความมั่นใจในทุกเส้นทาง ระบบควบคุมสมดุลถูกออกแบบให้ตอบสนองอย่างแม่นยำ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในเมืองหรือทางไกลรถคันนี้ก็พร้อมเป็นคู่หรูที่สมบูรณ์แบบ ประสบการณ์การขับขี่ ทุกครั้งที่คุณสัมผัสคันเร่งคุณจะรู้สึกถึงพลังที่ซ่อนอยู่ในตัวเครื่องยนต์ไฟฟ้า ความเงียบสงบผสานกับความแรงอย่างลงตัว ราวกับคุณกำลังขับเคลื่อนยานพาหนะจากอนาคต ความนุ่มนวลในการเข้าโค้งการทรงตัวที่แม่นยำและการตอบสนองที่ฉับไวทำให้ทุกการเดินทางเต็มไปด้วยความมั่นใจและความภูมิใจ ความหรูหราเหนือระดับ BYD SHARK หก ไม่ได้เป็นเพียงรถยนต์แต่คือสัญลักษณ์แห่งความสำเร็จ และการใช้ชีวิตในระดับ VIP ทุกองค์ประกอบสะท้อนความใส่ใจในรายละเอียด พื้นหินอ่อนในโชว์รูมส่องประกายราวกับพรมที่ปูไว้เพื่อรถคันนี้โดยเฉพาะ ทุกมุมที่คุณมองคือความสมบูรณ์แบบที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อคุณ อารมณ์และความรู้สึก เมื่อคุณยืนอยู่ต่อหน้า BYD SHARK 6 สีแดงสดในปี สองพันยี่สิบหก คุณจะรู้สึกถึงพลังแห่งความมั่นใจ ความหรูหราที่ไม่ธรรมดา และความโดดเด่นที่ทำให้คุณแตกต่างจากทุกคน รถคันนี้ไม่เพียงแต่จะพาคุณไปถึงจุดหมาย แต่จะทำให้ทุกการเดินทางของคุณเต็มไปด้วยเรื่องราวที่น่าจดจำ ปิดท้ายอย่างทรงพลัง นี่ไม่ใช่เพียงการเปิดตัวรถยนต์ แต่คือการเปิดประตูสู่อนาคต สองพันยี่สิบหก BYD SHARK หก สีแดง รถยนต์ที่จะเปลี่ยนทุกการขับขี่ของคุณให้กลายเป็นประสบการณ์ VIP ที่แท้จริง หรูหรา ทรงพลัง และเหนือระดับกว่าที่เคยมีมา BYD SHARK หก อนาคตที่คุณจับต้องได้ วันนี้ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โลกแห่งความหรูหราเหนือระดับ นี่คือ BYD SHARK หก รุ่นปี สองพันยี่สิบหก สีแดงสุดพิเศษรถยนต์ที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อสะท้อนความงดงาม ความทรงพลังและความเป็นเอกลักษณ์ที่ไม่มีใครสามารถเทียบได้ บรรยายบรรยากาศโชว์รูม ภายในโชว์รูมสุดหรูพื้นหินอ่อนสีขาวมันวาวสะท้อนประกายแสงไฟระดับ VIP ทุกมุมมองดูราวกับงานศิลป์ระดับโลก แสงไฟสปอตไลท์ที่ตกกระทบกับตัวถังสีแดงสดของ BYD SHARK หก ทำให้ทุกเส้นสายทุกโค้งเว้าถูกขับเน้นออกมาอย่างสมบูรณ์แบบ ดังงานประติมากรรมแห่งอนาคต ดีไซน์ภายนอก เส้นสายตัวถังถูกออกแบบอย่างมีพลังและสง่างาม กระจังหน้าโฉบเฉี่ยวไฟหน้าเลดอัจฉริยะส่องสว่างดั่งดวงดาวยามค่ำคืน สีแดงสดที่เคลือบด้วยเทคโนโลยี Ultra เอช ดี Reflection ทำให้รถคันนี้เปล่งประกายราวกับอัญมณีล้ำค่า ทุกการเคลื่อนไหวสะท้อนความเหนือระดับและความมั่นใจที่ไม่เหมือนใคร มุมมองด้านข้าง เมื่อมองจากด้านข้างคุณจะสัมผัสได้ถึงความสง่างามที่ผสานกับพลัง รถคันนี้ถูกออกแบบให้มีเส้นสายที่ลื่นไหล รองรับอากาศพลศาสตร์ขั้นสูงล้ออัลลอยขนาดใหญ่ดีไซน์พิเศษสะท้อนความแข็งแกร่งและทันสมัย ทุกมุมมองคือตัวแทนของความสมบูรณ์แบบที่แท้จริง มุมมองด้านหลัง ไฟท้ายเลดดีไซน์ล้ำอนาคตส่องสว่างเสมือนร่องรอยแห่งพลัง ความโค้งมนของด้านหลังแสดงถึงความแข็งแรงแต่แฝงไปด้วยความหรูหรา เส้นแสงที่วิ่งผ่านตัวรถเมื่อ